สวัสดีค่ะน้องนุ่นค่ะ
สวัสดีครับน้องนนท์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะมาตามแนวทางกับน้องนุ่นอีกคือเก่าค่ะ ในงวดวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี่ค่ะ
ครับ
น้องนุ่นนี่ฝันเมื่อไรน้องนุ่น
ฝันเมื่อคืนนี่ค่ะ
ฝันเมื่อคืนนี่ล่าสุดเลยค่ะ มาตามน้องนุ่นมื้อนี้เป็นวันอังคารเนาะค่ะ เป็นวันอังคารช่วงเที่ยงมาตามน้องนุ่นค่ะเว้าสู่ฟังแน่น้องนุ่นฝันว่าจังไดน้อง
ค่ะ เมื่อคืนนี้ก็ฝัน ฝันว่าบ่รู้ว่าไปไสเนาะค่ะ แต่ว่ามันสิเป็นเรือน เป็นเรือนหลังน้อยน้อยแต่ว่าหั้นเป็นเรือนสองชั้น
ค่ะ
บัดนี้พอเข้าไปแล้วพ่อกับแม่เพิ่น เพิ่นท่าอยู่ในเรือน เพิ่นท่าอยู่ในเรือน
อืม
หนูย่างเข้าไปในความฝันหนูก็เลยว่าคือแคบแท้สินอนได้บ่หนูว่าจั่งซี้
ค่ะ
บัดนี้พ่อกับแม่เพิ่นก็ว่า แม่ก็ว่ามันแคบเดะเพิ่นว่าจั่งซี้ เพิ่นก็พาย่างไปหลังบ้าน
ค่ะ
ย่างไปหลังบ้านแล้วหลังบ้านมันสิเป็นสูงสูงแหน่เนาะค่ะ เป็นสูงสูงบัดนี้มันสิเป็นบันไดย่างขึ้น
ค่ะ
แต่ว่าหั้นผุพังอีมะเร็งเคงคางเบิด ย่างขึ้นมันเป็นบันไดไม้
อืม
บัดพอย่างข้ามไปแล้ว บัดนี้ทางหลังบ้านนี่สิเป็นเดินกว้างนะคะ เป็นเดินกว้าง
ค่ะ
ทางหลังก็สิเป็นป่ากล้วย ถัดจากป่ากล้วยไปบ่รู้ว่าเรือนไผหลังงามงามหลังใหญ่
อืม
บัดนี้พอหันกลับมา หันกลับมาบัดนี้เห็นเป็นซาก เป็นซากคือจั่งโตเงินโตทองห้อยอยู่นะคะ เป็นซากดำดำแหน่
ค่ะ
บัดนี้เห็นซากแล้วย่างเข้าในเรือน ย่างไปบ่ทันสิข้ามบันได พ่อกับแม่เพิ่นข้ามไปก่อนในความฝัน
ค่ะ
หนูนั่นบ่ทันได้ข้าม บัดนี้ผู้เฒ่าสองคนจักมาแต่ไสผัวเมียใส่ชุดขาวย่างมา
ค่ะ
เพิ่นบอกว่าที่ของกูอย่ามาอยู่อย่ามายุ่งเพิ่นว่าจั่งซี้
อืม
บัดนี้กูสิฆ่ามึงเพิ่นว่าจั่งซี้ เพิ่นย่างมาบัดนี้ผู้เฒ่าผู้ชายนั่นย่างมามาบีบคอหนู
ค่ะ
มาบีบน่ะ บัดนี้หนูคว้าเอามีดได้ จับเอามีดได้มาฟันเพิ่นฟันแขน
อืม
ฟันขา ฟันคอนะคะ
ค่ะ
บัดนี้ฟันจั่งใดก็บ่เห็นเลือดกระเด็น คอก็บ่หลุดออก บัดนี้พ่อเพิ่นก็เลยเอิ้น
อืม
เอิ้นว่าข้ามมาฟ้าวข้ามมาเพิ่นว่าจั่งซี้ ข้ามมันสิเป็น มันสิเป็นสูงสูงนิดนึงนะคะ บัดนี้ก็ข้ามบันไดย่างลงจั่งซี้นะ
ค่ะ
บัดนี้ฟ้าวข้ามมาพ่อเพิ่นว่า หลังจากนั้นรู้เมื่อ พอข้าม
อืม
พอข้ามแล้วลงบันไดแล้วรู้เมื่อบัดนี้
ข้ามได้อยู่แม่นบ่
ข้ามได้ค่ะ
อืม ค่ะ ข้ามมาได้เนาะ
รอดอยู่
ค่ะ ข้ามมาได้ก็รู้เมื่อเลย
แม่นค่ะ
อืม
ผีผู้เฒ่านั่นเพิ่น ผีผู้เฒ่าผู้ชายเนาะเพิ่นบีบคอ บีบคอหนูก็ฟันฟันเอามีดฟันนะคะ
ฟันบ่เข้า
แม่นฟันบ่เข้าเลือดบ่ออกบ่กระเด็น
ผีผู้เฒ่าในความฝันนี่เพิ่นใส่เสื้อเสื้อผ้าแบบใด
เพิ่นใส่ชุดขาว แต่ว่าแต่ว่าหั้นโหด
ใส่ชุดขาว
แม่น
ใส่ชุดขาวแต่หั้นโหดในความฝัน
แม่นค่ะโหด ทั้งผัวทั้งเมียเลย
อืม เฒ่าแรงบ่ในความฝันนี่
เฒ่า เฒ่าแรง เฒ่าอยู่ประมาณเจ็ดสิบแปดสิบปี
อืม ในความฝันนี่ รู้ว่าเป็นผีแม่นบ่
รู้ว่าเป็นผีเพราะว่าเอามีดเอาพร้าฟันเพิ่นมันบ่ตายนะคะ บ่ตายเลือดบ่กระเด็นคอบ่ขาด
อืม อืม
ฟันเข่าอยู่แต่ว่าบ่มีเลือดมีหยัง
ค่ะ
แม่นค่ะ
อืม บัดนี้พ่อก็เลยเอิ้นแม่นบ่ในความฝัน
พ่อก็เลยเอิ้นว่าฟ้าวข้ามมาพ่อว่า ฟ้าวข้ามมาก็เลยข้ามมา
อืม
ข้ามมาหวุดหวิดก็เลยรู้เมื่อเลยบัดนี้
อืม ค่ะ แนวทางเด้บัดนี้ แนวทางสิให้ตัวใดน้อ
แนวทาง ถ้าเป็นสามตัวเนาะ ถ้าเป็นสามตัวหนูตีให้เป็นเก้าสองศูนย์
เก้าสองศูนย์
แม่นเก้าสองศูนย์
เก้านี่ตีจากผู้เฒ่าแม่นบ่
เก้าหนูตีจากผู้เฒ่า ผู้เฒ่า
อืม สองเด้บัดนี้
สองหนูตีจากผู้เฒ่าคือกัน ผู้เฒ่าสองคน
ผู้เฒ่าสองคน
แม่น ถ้าเป็นศูนย์นี่หนูตีว่าเป็นผี
อืมผีตีเป็นศูนย์เนาะ
แม่นค่ะ
เลขสามตัวน้องนุ่นให้มาเก้าสองศูนย์ค่ะ
ค่ะ
แต่ที่สำคัญคืออายุอายุน้องนุ่นจักปี
เป็นเลขตีจากฝันเนาะ
อายุยี่สิบสองย่างยี่สิบสามค่ะ
ยี่สิบสองอย่างยี่สิบสามเนาะ
ยี่สิบสองอย่างยี่สิบสามปี
เพราะว่าฟันเกี่ยวกับตัวเจ้าของได้สู้กับได้สู้กับเอาเอาง่ายๆก็คือสู้กับผี
สู้กับผี
อืมสู้กับผี
อืม ผีบีบคอเนาะค่ะ
อืมครับ
ค่ะ
ค่ะ อายุก็ติดไว้นำเนาะ
แต่ว่า แต่ว่าพ่อกับแม่นี่เพิ่นก็อยู่ไกลๆบ่ได้บ่ได้มาสู้นำว่าซั่นซะ
บ่ได้มาสู้ค่ะ เพิ่นข้ามเพิ่นข้ามไปก่อนแล้ว
อืมเพิ่นข้ามไปก่อนแล้วเนาะ อันนี้ก็
หนูข้ามนำก้นเพิ่น
อืม ค่ะ ถ้าสองตัวสิให้ตัวใดนอในความฝัน
สองตัวหนูให้เป็นห้าสาม
ห้าสาม
สาม
ห้าสามนี่ ห้านี่หนูตีจากเรือน
อืม
เรือน มันเป็นเรือนนะคะย่างเข้าไป แต่ว่าหั้นเป็นหลังน้อยน้อยแคบแคบ
อืม
แม่น
เป็นหลังน้อยๆแต่ว่าอยู่
หลังน้อยน้อยพอคนย่างเข้าไปหวิดนี่ค่ะ
อืม
อืม
หนูก็เลยสง
คือเรือนตุ๊กตา
แม่น หนูก็เลยสงสัยว่า เอ้า พ่อกับแม่เลาสินอนได้บ่ มันคือแคบ มันคือน้อยแท้ในความ
อืม
อืมค่ะเฮือนนี่น้องนุ่นเพิ่นให้เป็นห้าเนาะค่ะ
ฝัน
ตีเป็นห้า
แม่นค่ะ
ห้าสามสามล่ะคะ
สามนี่ตีจากพ่อแม่ลูกค่ะ สามคน
อืมพ่อแม่ลูกสามคนอยู่ในเฮือนหลังนั้น
แม่น แม่นค่ะ
อืมเฮือนหลังแคบๆบ่แน่เนาะอาจจะเป็น
แม่น
อาจจะเป็นบ้านเพิ่นหรืออาจจะเป็นศาลพระภูมิก็ได้
หลัง หลังแคบ หลังแคบแม่น
ในความฝัน
หลังแคบนั่น ทางใต้สิเป็นปูน ข้างเทิงสิเป็นไม้
อืม
สิเป็นไม้ บัดทีนี้ไม้นั่นข้างเทิงหนูแนมขึ้นไปในความฝันน่ะ มันสิเป็นแบบว่ามันสิมีช่องว่างให้แนมเบิ่งนะค่ะ
ค่ะ
เป็นไม้ ไม้แบบเขาตีเขาอัดนะ บัด
อืม
แนมเบิ่งข้างนอกหลังน้อยน้อย บัดพอย่างเข้าไปข้างในกว้างขวาง ที่นี่กว้างแรง
อืม
อืม
มีมีอีกหลังหนึ่งหลังใหญ่ใหญ่อยู่หลังป่ากล้วยที่หนูเว้านะ
อืม
หลังงามหลังน่ะ
อืม
คือในบ้านนี่หลังหนึ่งแล้วก็ถัดจากบ้านบ้านถัดจากป่าบ้านในบ้านมีป่ากล้วยพร้อม
มีป่าค่ะ
อืม
ทางหลังบ้านเข้าไป
เป็นป่ากล้วยแล้วก็ถัดไปอีกก็มีบ้านอีกหลังหนึ่งก็แนมเห็นพร้อม
แม่น แม่นค่ะ เหมือนแบบว่ามันสอดกันน่ะค่ะ
อืม
แต่บ่รู้ว่าเป็นบ้านอยู่ไสแม่นบ่
แม่นค่ะ บ่รู้ว่าบ้านอยู่ไสบ้านผู้ใด
อืม อาจจะเป็นศาลพระภูมิก็ได้เนาะค่ะ
เหมือนมันทะลุไปเลยนะคะ
ในความฝันอาจจะเป็นบ้านของเพิ่นเจ้าที่เจ้าทาง แต่บ่รู้ว่าเป็นเจ้าที่เจ้าทางอยู่ไสเนาะค่ะ แต่ว่าน้องนุ่นนี่ก็ได้ฝันเกี่ยว แนวทางน้องนุ่นเพิ่นให้มาก็คือเก้าสองศูนย์เนาะค่ะเป็นเลขสามตัวตีจากฝันแล้วก็ห้าสามนี่ก็เป็นเลขตีจากฝันคือกันเพิ่นว่าค่ะ
แต่ที่พลาดบ่ได้ก็คืออายุน้องนุ่นสองสองอย่างสองสามเนาะ
ค่ะ
เพราะว่าฝันเกี่ยวกับตัวเจ้าของฝันว่าผีผู้เฒ่านี่มาบีบคอแม่นบ่น้องนุ่น
แม่นค่ะ
แล้วก็น้องนุ่นก็แล้วมีดฟัน
ค่ะ
ผีผู้เฒ่านั่นฟันเข่าอยู่แต่ว่าบ่มีเลือดมีหยัง
ฟันเขา บ่มีค่ะ
อืมครับ
ฟันฮอดคอ คอก็บ่กระเด็นออก
อืม แสดงว่าได้สูนคักแฮงเมื่อคืนนี่
อืม
ได้
ว่าซั่น
อืม
สู้
ยี่สิบสองเต็มเนาะค่ะอายุ
ยี่สิบสองอย่างสิบสาม
ยี่สิบสามนี่บ่ทันเต็มเพิ่นว่าย่างเข้าแล้วแต่บ่ทันเต็มเนาะค่ะบ่ทันฮอดเดือนเกิดค่ะค่ะนี่ก็เป็นแนวทางค่ะท่านผู้ชมเป็นแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของน้องนุ่นเนาะค่ะในงวดวันที่สิบหกมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่ค่ะก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับน้องนุ่นเบิดสุผู้สุคนค่ะค่ะขอบคุณน้องนุ่นได้หลายค่ะบ่แพงแนวทางขอบคุณค่ะก็มาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของน้องนุ่นค่ะในงวดวันที่สิบหกมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่ค่ะน้องนุ่นนี่เพิ่นฝันค่ะท่านผู้ชมฝันว่าจักไปไสเพิ่นว่าไปนำกันสามคนพ่อแม่ลูกเพิ่นเพิ่นว่าค่ะพ่อเพิ่นแม่เพิ่นแล้วก็ตัวน้องนุ่นเองเพิ่นว่าได้ไปนำกันเพิ่นว่าไปละไปเฮือนหลังหนึ่งเพิ่นว่าเฮือนนั่นเป็นเฮือนหลังน้อยๆแคบๆเพิ่นว่าในความฝันน่ะย่างเข้าไปในเฮือนแล้วไปพ้อผู้เฒ่าเป็นผู้เฒ่าผู้ชายกับผู้หญิงเพิ่นว่าเฒ่าๆเพิ่นว่าอยู่นำกันใส่ชุดขาวเพิ่นว่าในความฝันนั่นผู้เฒ่าสองคนนี่อำมหิตแห้งเพิ่นว่าในความฝันอยู่ดีๆผู้เฒ่าผู้ชายนี่ก็กระโจนเข้ามาใส่น้องนุ่นว่าซั่นโดดเข้ามาบีบคอน้องนุ่นน้องนุ่นนี่ก็ได้สู้เพิ่นว่าสู้กันกับผู้เฒ่าผู้นั้นเพิ่นว่าน้องนุ่นนี่ก็ได้ผ้าเพิ่นว่าได้อาวุธเนาะค่ะก็คือผ้าเพิ่นว่าฟันแขนฟันขาฟันคอผู้เฒ่าผู้นั้นเพิ่นว่าแต่ว่าผู้เฒ่าผู้นั้นน่ะบ่เป็นหยังเพิ่นว่าบ่เจ็บบ่ปวดไสเลือดบ่ไหลบ่มีหอดเลือดเพิ่นว่ายังคือเก่าเบิดซุอย่างเพิ่นว่าพอสู้กันอิดแล้วน้องนุ่นได้ยินเสียงพ่อเอิ้นว่าให้มาพี่เพิ่นว่าฟ้าวขามมาเพิ่นว่าแนมไปเห็นพ่อกับแม่ลงบันไดเฮือนแล้วเพิ่นว่าน้องนุ่นนี่ก็ได้ข้ามไปคือกันข้ามกำลังข้ามสิลงบันไดคือกันน้องนุ่นหูเมื่อก่อนเพิ่นว่าค่ะน้องนุ่นนี่ก็ได้ตัวเลขมาให้กับท่านผู้ชมทางบ้านค่ะตัวเลขตัวนั้นก็คือเก้าสองศูนย์เนาะค่ะเป็นเลขตีจากฝันเพิ่นว่าค่ะผู้เฒ่านี่เป็นเก้าเพิ่นว่าสองนี่ผู้เฒ่าสองคนเพิ่นว่าศูนย์นี่ก็คือน่าจะเป็นผีเพิ่นว่าในความฝันน่าจะเป็นบ่แม่นคนดอกเพิ่นว่าบ่ผีกับเจ้าที่ต้องตีเป็นศูนย์เพิ่นว่าเพิ่นก็เลยให้มาเป็นเก้าสองศูนย์เนาะค่ะเลขสามตัวตีจากฝันค่ะส่วนห้าสาม
ครับ ครับ ขอบคุณครับน้องนุ่น
ห้าสามนี่เป็นเลขสองตัวตีจากฝันคือกันเพิ่นว่าเฮือนนี่เป็นห้าเพิ่นว่าอยู่นำกันนี่สามคนเพิ่นว่าค่ะมีน้องนุ่นแล้วก็พ่อน้องนุ่นแม่น้องนุ่นเนาะค่ะอยู่นำกันในเฮือนหลังนั่นเพิ่นว่าเพิ่นก็เลยตีเป็นห้าสามเนาะค่ะ ส่วนสองสองกับสองสามนี่เป็นอายุของน้องนุ่นเนาะค่ะน้องนุ่นนี่อายุยี่สิบสองปีย่างยี่สิบสามปีค่ะปีที่ยี่สิบสามนี่บ่ทันเต็มเนาะค่ะบ่ทันฮอดเดือนเกิดแต่ว่าย่างเข้ามาแล้วค่ะค่ะนี่ก็เป็นแนวทางค่ะท่านผู้ชมเป็นแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของน้องนุ่นค่ะในงวดวันที่สิบหกมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่ค่ะก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับน้องนุ่นเบิดสุขูสุคนค่ะแต่ก็อย่าลืมเด้อค่ะท่านผู้ชมตัดกับหมุนนำค่ะตัดนำกับนำหมุนนำกันไว้ค่ะค่ะสำหรับคลิปนี้สาวหนิงก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของสาวหนิงพารวยจงมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนมีโชคมีลาภเฮงเฮงหมานหมานปังปังร่ำรวยร่ำรวยถูกรางวัลลอตเตอรี่เบิดสุขูสุขคนเด้อค่ะเด้อค่ะสุดท้ายนี้สาวหนิงก็ขอฝากท่านผู้ชมกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาวหนิงพารวยได้หาคลิปดีๆตัวเลขเด็ดๆมาให้กับท่านผู้ชมทางบ้านได้รับชมรับฟังต่อไปค่ะขอบคุณค่ะ